เวลาพูดถึงเนินพระ คุณนึกถึงอะไร เนินพระ ตำบลที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเขตอุตสาหกรรมอย่างมาบตาพุดและศูนย์กลางเศรษฐกิจอย่างนครระยอง เป็นพื้นที่อยู่อาศัยที่ตั้งของหมู่บ้านจัดสรรจำนวนมากปะปนไปกับชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิม ในอดีต บริเวณนี้เป็นพื้นที่เนินที่เต็มไปด้วยป่าไม้ริมชายฝั่ง ผู้คนประกอบอาชีพเกษตร สวนผลไม้ นา และประมง ต่อมาเมื่อมีการตัดถนนสุขุมวิทพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามา จนกระทั่งถึงยุคอีสเทิร์นซีบอร์ดที่มาบตาพุดกลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมระดับประเทศ ดึงดูดแรงงานจำนวนมากให้หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในระยอง พื้นที่เกษตรกรรมของเนินพระจึงถูกเปลี่ยนให้เป็นบ้านจัดสรรเพื่อรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้น เนินพระเติบโตไปตามนโยบายการพัฒนาและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดเรื่อยมา จริงๆ แล้ว ผังเมืองเคยมีแนวคิดที่จะกำหนดให้พื้นที่นี้เป็นเขตพื้นที่เข็มขัดสีเขียว หรือ Green Belt พื้นที่เกษตรและธรรมชาติที่ทำหน้าที่เป็นแนวกั้นชน ระหว่างพื้นที่ศูนย์กลางเมืองกับเขตอุตสาหกรรม แต่ความเป็นจริงก็เป็นเรื่องยากที่จะจำกัดความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นของการพัฒนาที่อยู่อาศัยทำให้เนินพระกลายเป็นเนื้อเมืองอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ เมื่ออุตสาหกรรมโต เมืองก็โตตาม พื้นที่กว่า 88% ในเนินพระ กลายเป็นที่อยู่อาศัย เหลือพื้นที่อีกเพียง 8%ยังคงเป็นพื้นที่สีเขียว ทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่เคยเป็นตัวตนและอัตลักษณ์ของพื้นที่เนินพระ กลับถูกมองข้ามและหลงลืมไปท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง สู่ความเป็นเมืองอย่างน่าเสียดาย
เนินพระเนี่ยวันนี้ต้องนึกถึงการพัฒนาเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยเป็นกันชนระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับเมือง เพราะนั้นตำบลเนินพระเราเนี่ยจะว่าเป็น buffer zone ในพื้นที่สีเขียว หรือจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับก็เป็นได้ทั้งสองกรณี ไม่มีนิคมอุตสาหกรรมในตำบลเนินพระสำหรับที่คนทำงานในนิคมอุตสาหกรรม ตลอดจนคนพื้นฐานเดิมๆนะครับก็จะนิยมชอบอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ เพราะว่ามีความปลอดภัย และก็มีความสมดุลในธรรมชาติ
ถ้าเนินพระเนี่ยเราจะนึกถึงเรื่องชายทะเล แล้วก็ป่ากลางเมืองที่มันเป็นป่าผืนสุดท้ายที่อยู่ใจกลางเมืองของระยอง เป็นปอดของคนระยอง นึกถึงไอ้ผลไม้ เช่นมะม่วงของเกาะเอชา
โดยพื้นที่แล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่ติดทะเลด้วย แล้วก็จะมีสวนผลไม้มีป่า ปัจจุบันก็ยังมีนาข้าวที่กลุ่มเกษตรกรที่ยังสืบทอดอาชีพ ตั้งแต่บรรพบุรุษมาถึงวันนี้ก็ยังปลูกข้าวกันอยู่
พอพูดถึงเนินพระเนี่ยทุกคนจะต้องนึกถึงคนที่มีอาชีพดั้งเดิม ส่วนอาชีพดั้งเดิมเนี่ยภายใต้ความเจริญของอุตสาหกรรมเนี่ยจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเนินพระ แต่คนเนินพระจะต้องดำเนินกิจกรรมอยู่บนพื้นที่นี้ได้ด้วยการปรับวิธีการดำรงอยู่ โดยใช้อัตลักษณ์ของสวนป่านาเล
สวนป่านาเลคืออะไร สวนมีสวนมะม่วงขึ้นชื่อ ป่ามีป่าชุมชนกลางเมือง นามีนาผืนสุดท้ายของเนินพระ เลมีชายหาด ประมงเรือเล็ก และนวัตกรรมการจัดการพื้นที่ของเทศบาล
แรกบ้านผมอยู่หน้าป่าสองผมเกษียณอายุแล้วไม่มีอะไรทำสามในเมื่อผมเข้ามาดูแลป่าเหมือนกับผมได้ออกกำลังกายทำให้ร่างกายผมแข็งแรง ขณะนี้ผมอายุ 76 ความรู้สึกผมยังเดินเหินได้ ก็ได้อานิสงส์จากป่านี้นะฮะอากาศบริสุทธิ์ผมเหนื่อยผมเบื่อในบ้านผมก็มาเดินอยู่ในป่ามาฝาดบ้างอะไรบ้าง เป็นการออกกำลังกายของผมเอง
สิ่งแรกเลยตัวเองเป็นลูกชาวนา พอมาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็ยังมีคนทำนาอยู่ปลูกข้าวกันอยู่ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่มันอยู่กลางเมืองเนาะแล้วก็กลางอุตสาหกรรมอยู่ในแหล่งที่ค่อนข้างเจริญนะก็จะมองว่าปลูกข้าวมันจะคุ้มไหมสิ่งที่เรามองเห็นไปมากกว่านั้นก็คือเรามองว่าทำเรื่องของการแปรรูปข้าวไปเป็นผลิตภัณฑ์ อื่น ๆได้เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เนี่ยซึ่งเรามองว่าข้าวเนี่ยก็ต้องใช้ทุกวันต้องบริโภคกันทุกวัน โครงการที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมได้เยอะก็คือเรื่องของโครงการปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อซึ่งเป็นการรวมคนในพื้นที่นะครับรวมส่วนราชการภาคส่วนต่างๆ ผู้ประกอบการในมาบตาพุดอะไรต่างๆ กลายเป็นนะครับกิจกรรมหลักของชุมชนก็คือปลูกวันแม่กับเกี่ยววันพ่อ ซึ่งวันนี้ทุกๆ ชุมชนในพื้นที่ตรงนี้ก็ยังทำกันอยู่ เราก็เป็นชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์นะครับตั้งแต่ปลูกแปรรูปให้ครบกระบวนการแล้วก็นะครับยังมีการปฏิบัติติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปีครับ
อันนี้เราคือว่าเราบอกว่าเราเข้ารวมกันไอ้สวนป่านาเลเพราะว่าอีกหนึ่งเราของก็ประมาณจาก ไอ้เพื่อนสมาคมผู้ชุมชนนี้เพื่อมาขับตามวิสาหกิจเราให้ มีที่ผลิตอาหารที่ได้มาตรฐานได้อย.พวกนี้คือเราก็มาช่วยรายได้ให้ชุมชน ประมงพวกนี้ คือมีรายได้ต่อยอดเพิ่มขึ้นครับ
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ชาวเนินพระกำลังพลิกฟื้นอัตลักษณ์ ทรัพยากรธรรมชาติและวิถีชีวิตในอดีต ให้กลับมามีชีวิต ตอบสนองความต้องการและวิถีชีวิตในปัจจุบันอย่างสมสมัย เพื่อเป็นฐานในการก้าวไปสู่อนาคต ของการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ อย่างยั่งยืนต่อไป